เพจผู้แปล ดมกาวแล้วล่องลอยไปในจักรวาล สนับสนุนเพจผู้แปลกันได้นะครับ เจียวเสี่ยวมู่กำลังมองหาเป้าหมายของเธออยู่ ผู้ชายพวกนี้ดูกี้เหร่เกินไป ไม่มีแบบที่ฉันต้องการเลย นี่สิ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายควรจะเป็น หล่อจนทำให้คนน้ำลายไหลได้เลย สวัสดีครับ สุดหล่อ สุดหล่อ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ ไม่ต้องอะไรมาก นายแค่นั่งอยู่เฉยๆก็พอ ฟุบ ทำไมเธอถึงต้องถ่ายรูป อะไรกัน นี่เขาจริงๆเหรอ ริมฝีปากของผู้ชายคนนี้มันร้อนมากเลย นายมันเลว ฉันเป็นคนเลว มันเป็นเธอเองนะที่เป็นคนจูบฉันก่อน แต่มาตอนนี้เธอจะหยุดมันเหรอ ฉันกลับมาแล้ว มู่มู่ เธอกลับมาแล้วเหรอ มู่มู่ เสี่ยวซีจัดงานเลี้ยงขึ้นพรุ่งนี้ เธอจะไปไหม ฉันได้ยินมาว่าเยผู้หญิงหมาหมากับผู้ชายหมาหมาก็ไปด้วยนะ ไม่มีอะไรเลย มือถือของฉันมันหายไปไหนกัน เอ๊ะ มู่มู่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ผู้ชายพันนั้นน่ะไปคู่กับผู้หญิงพันนั้น เดี๋ยวกัน ก็ดีกัน เธอไม่ต้อง ฉันไม่ได้คิดมากเพราะหมอนั่นและเยนั่นหรอกนะ คือว่ามือถือของฉันมันหายไปน่ะ ช่างมันก่อนเถอะนะ ตอนนี้เราควรไปโฟกัสกับการแต่งตัวก่อน พรุ่งนี้เราจะไม่แพ้ใครเด็ดขาด เฮ้อ ใช่แล้ว เราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด เป็นเพราะหมอนั่นแท้ๆเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ฉันคงไม่ทำมือถือหายหรอกนะ มันน่าอายเกินไปแล้ว วันต่อมา วันนี้เหล่าคนดังในคลาสของเราได้มารวมตัวกัน ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ เสี่ยวเฉียวมู่ยังไม่มา ฉันไม่รู้ว่าเธอจะมาไหม เสี่ยวเฉียวมู่มาแล้ว ฉันเจิน ฉันอยากกินอันนั้นน่ะ ช่วยคีบให้ฉันหน่อยสิ เข้าใจแล้ว ฉันตาบอดไปจริงๆ ตอนที่ฉันดูแลเสี่ยวเจิน เขาไม่เคยอ่อนโยนกับฉันแบบนั้นเลย นี่ผู้หญิงคนนั้นน่าจะรังเกียจเกินไปแล้ว เธออย่าไปพึ่งต่อปากต่อคำกับเธอเลย เราเข้าไปนั่งข้างๆในกันเถอะนะ ฉันต้องการหาแฟนที่ดีกว่าเขาให้ได้ คอยดูเถอะนะ เสี่ยวเจิน ฉันจะมีชีวิตที่ดีกว่านาย เอ๊ะ ดูเหมือนฉันจะดื่มมากไป ฉันต้องรีบไปเข้าห้องน้ำแล้ว จะออกแล้ว พวก เธอ แหวะ <coughs> เดี๋ยวค่อยคุย ดูทรงแล้ว เธอคงจะดื่มมากเกินไปสินะ ฉันว่าเธอควรไปนอนพักจะดีกว่านะ เสี่ยวเจินไอเวน มาบอกกับฉันว่าฉันไม่สามารถเทียบกับเจินเจียวเจียวได้ รูปร่างและหน้าตาของฉันคนนี้ เทียบกับยายนั่นไม่ได้ตรงไหนกัน มันกลายร่างเป็นว่าเธอเพิ่งจะอกหักมา นั่นก็หมายความว่าเธอโสดอยู่สินะ บางทีเนี่ยจะเป็นโอกาสของฉัน ฮาเฟีย ในเมื่อเธอผิดหวังในความรัก ทำไมเธอไม่ลองเปลี่ยนแฟนใหม่ดูล่ะ พวะ เสี่ยวเจินมันเกิดอะไรขึ้นกับนายกัน ทำไมนายถึงทำกับฉันแบบนี้ นายมัน เธอมองฉันดูดีๆสิ ฉันไม่ใช่เสี่ยวเจินที่เธอกำลังพูดถึงอยู่หรอกนะ แล้วนายเป็นใคร นายเป็นใครกัน นายหล่อกว่าเสี่ยวเจินมากเลยนะ ซูอาเจิงจำชื่อผู้ชายในอนาคตของเธอไว้ให้ดีละ เออ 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 เช้าแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ที่นี่มันคือที่ไหนกัน แล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกเหนื่อยจังล่ะ เอ๊ะ ไอหมอนี่คือผู้ชายเลวคนนั้นนี่นะ เขากับฉัน โอ้พระเจ้า ผู้ชายเลว เมื่อคืนเธอไม่ได้เรียกกับฉันแบบนั้นนะ ฉันควรจะทำยังไงดี เมื่อคืนเธอรุกฉันสักขนาดนั้น เธอไม่คิดว่ามันจะสายเกินไปหน่อยเหรอที่จะอายน่ะ โอ้อย่าอยู่ที่นี่นานกว่านี้จะดีกว่า ปัง ช่วยตรวจสอบข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ให้ฉันทีนะ แล้วก็อย่าให้ใครรู้ได้ล่ะ ครับ นั่นมันคือ เธอยัง เอีย มูมูทำไมเมื่อคืนเธอไม่กลับมาห้องล่ะ เธอรู้บ้างไหมว่าการหลอกป้าที่เคยตรวจเตียงเป็นประจำมันยากแค่ไหน แบบนี้เธอต้องเลี้ยงข้าวฉันเป็นการตอบแทนแล้วนะ เอ๊ะเธอเป็นอะไรไป ฉันกำลังพูดกับเธออยู่นะ อะไรนะ มูมูตัวป่วยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าแดงจัง ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่ง่วงนิดหน่อยนะ เดี๋ยวนอนสักพักก็น่าจะดีขึ้นแล้ว ถ้ามีเจลถามไปเรื่อย ฉันไม่รู้จะแต่งเรื่องว่ายังไงดี หิวจัง นี่ก็เที่ยงแล้ว เธออยากกินอะไรล่ะ เสี่ยวมู่ ฉันมีบางอย่างจะบอกเธอ เอ๊ะ เสี่ยวมู่ ถ้ามีอะไรจะพูดก็รีบพูดมา ฉันไม่อยากเปลืองน้ำลายกับนาย เสี่ยวมู่ ที่ฉันทำแบบนั้นกับเจียวเจียวเจียว ก็เพราะฉันมีชีวิตที่ยากลำบาก เธอก็รู้จักฉันมาตลอด10 ปี เธอก็น่าจะรู้ดีว่าชีวิตฉันเป็นยังไง เธอต้องเข้าใจฉันนะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันให้ทั้งอาหารและเสื้อผ้ากับนาย และเสื้อผ้าที่ฉันซื้อให้นายทั้งหมด มันก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น แต่ประมาณตอนนี้นายเห็นผู้หญิงที่ร่ำรวย นายกลับเปลี่ยนไป นายยังจะต้องให้ฉันเข้าใจอะไรอีกล่ะ ไม่ใช่ว่าเธอเต็มใจที่จะซื้อของให้ฉันเองหรอกเหรอ ความรู้สึกของเรามันวัดกันที่สิ่งของหรือไง เสี่ยวมู่อย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันจะกลับมาหาเธอเมื่อฉันมีอนาคตที่ดีแล้ว โอเคไหม นายเห็นฉันเป็นคนตาบอดหรือไง ถึงคิดว่าฉันดูมันไม่ออกนะ ทำไมฉันต้องรอนายด้วยล่ะ เสี่ยวมู่ ฉันรักเธอจริงๆนะ ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ เธออย่าโกรธฉันเลยนะ แค่รอให้ฉันเรียนจบเท่านั้น โอเคไหม นายหุบปากไปเลยนะ เสี่ยวเจิน นายมันน่ารังเกียจที่สุดเลย มูมู เธอบอกว่าฉันน่ารังเกียจ เสี่ยวมูฉันจะบอกให้นะ เมื่อวานนี้ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเธอเข้าไปในห้อง Presidential Suite ซึ่งเมื่อคืนเธอก็ไม่ได้กลับมามหาลัย เธอยังต้องให้ฉันพูดอยู่อีกไหมล่ะ และที่สำคัญฉันได้ถ่ายรูปเธอกับหมอนั่นเอาไว้แล้วด้วย แล้วแบบนี้ใครกันที่ถูกเรียกว่าน่ารังเกียจ เราเลิกกันแล้ว ฉันจะมีความสัมพันธ์อะไรกับใคร มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนายด้วย แล้วถ้านายแน่จริงก็โชว์รูปนั่นมาได้เลย ฉันไม่กลัวอะไรหรอกนะ <laughs> คอยดูก็แล้วกัน โรงอาหารมหาลัย ทำไมเสี่ยวเจินถึงพูดแบบนั้น เขาเห็นเข้าจริงๆเหรอ เอ๊ะ เมื่อก่อนเสี่ยวเจินเขาไม่ใช่คนแบบนี้เลย ทำไม ทำให้ฉันสับสนจริงๆ มูมูเป็นอะไรไปล่ะ เป็นเพราะเสี่ยวเจินงั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะ ฉันเลยกะว่าจะกลับไปห้องแล้วนอนพักจะดีกว่านะ แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน งั้นเรารีบกินแล้วกลับกันเถอะนะ โชคดีที่มีมิเชล มีโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ไม่ใช้อยู่ ฉันเลยได้ยืมมาใช้ก่อน แต่พรุ่งนี้ฉันควรจะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่จะดีกว่านะ เสี่ยวไรเดอร์ ฮัลโหล มีอะไรงั้นเหรอ ถึงโทรมาดึกขนาดนี้ ลูกสาว พรุ่งนี้วันเกิดพ่อนะ ลูกจะมาไหม ลูกสาวคุณคือใคร ฉันไม่เห็นจำได้เลยว่ามีพ่อแบบคุณนะ พ่อขอร้องลาได้ไหม พ่อต้องการเจอลูกจริงๆ ลืมมันไปเถอะนะ วันนี้ฝนจะตกงั้นเหรอ เซียวมู เธอรู้ด้วยเหรอว่าตัวเองมีบ้านนะ มูมูมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ ถ้าไม่ใช่เพราะมีบางคนขอร้องให้ฉันมา ฉันก็ไม่อยากจะมาที่นี่หรอกนะ ที่นี่มันไม่ใช่บ้านของฉันอีกแล้ว มูมูพ่อดีใจที่ลูกกลับมานะ ฟุบ โอ๊ย คือว่าค่ารักษาพยาบาลของคุณยายน่ะ ตอนนี้พ่อจ่ายมันไม่ไหวแล้ว ดังนั้นลูกจะต้องหาวิธีจัดการเรื่องนี้นะ เฉียวเตอเหนียง คุณเป็นหนี้ยายของฉันนะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่ของฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็คิดเหรอว่าฉันจะอยากเกี่ยวข้องกับคุณน่ะ หมู่หมู่เธอต้องเข้าใจพ่อของเธอด้วยนะ ค่ารักษาพยาบาลของคุณยายเดือนเดือนหนึ่งอ่ะก็เยอะเอามากๆ และตอนนี้บริษัทกำลังจะประสบปัญหา คนตระกูลเจียวกำลังพูดคุยกันอยู่ คุณเป็นใครถึงเข้ามาสอดแบบนี้ และลูกชายของคุณมันก็แทรกเกวียนไม่ใช่เชียวดังนั้น เจียวเต๋อเจียงก็เป็นคนโง่ที่ช่วยคุณเลี้ยงดูลูกชายของคุณก็เท่านั้น จากนี้ไปฉันจะไม่มีทางเรียกคุณว่าพ่อ คุณไม่คู่ควรจะเป็นพ่อของฉัน เสี่ยวมู่หลานต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ แม่ของหลานและยายอยากให้หลานมีความสุข หลังจากที่แม่ของหลานประสบอุบัติเหตุสิ่งเดียวที่ยายกังวลก็คือหลาน หากยายจากหลานไปหลานจะต้อง แม้กระทั่งคุณยาย คุณก็ทำได้ เจียวเต๋อเฉียง ทำไมคุณถึงได้โหดร้ายแบบนี้ เสี่ยวมู่เธอเป็นอะไรไป เธอเห็นโพสต์นั่นแล้วเหรอ โพสต์อะไรเหรอ นี่ไง จากที่ฉันดูก็ดูไม่เหมือนเสี่ยวเฉินเลยนะ หญิงสาวภายนอกดูสดใส แต่ภายในไม่ใสเธอได้เงินต่อเดือนมากกว่า10,000จากการหลับนอนกับผู้ชาย นี่มันเป็นใครกันที่มากล่าวหาฉันแบบนี้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างว่านะ แล้วก็นะ นี่ฉันดูมีราคาแค่นี้นะเหรอ ถ้าฉันได้10,000ต่อเดือนจริง ฉันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายของคุณยายเลยด้วยซ้ำ ในรูปเป็นเธอจริงๆเหรอ โอ้พระเจ้า มูมูเธอทำงานแบบนั้นจริงๆเหรอ มิสเทล เธอทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เธอก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันหยอกเล่นน่าฉันรู้จักเธอดีกว่าใคร แต่ถ้าเธอต้องทำแบบนั้นเพื่อแก้แค้นเสี่ยวเจินจริงๆแล้วก็ ฉันว่าหาวิธีอื่นจะดีกว่านะ ใครมันจะเป็นคนถ่ายรูปนี้กันล่ะ ฉันไม่ใช่ดาราสักหน่อย ทำไมต้องมาถ่ายฉันด้วย อะไรนะ เป็นเธอจริงๆด้วยสินะ แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครงั้นเหรอ เธอกับเขาเป็นอะไรกัน จากที่ดูเขาดูว่าเหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ ชื่อของเขาคือซูอาเจิง ที่มือถือของฉันหาย มันก็เป็นเพราะเขานั่นแหละ แล้ววันนั้นฉันเมา อุตส่าห์ได้รู้จักกับผู้ชายหล่อๆแบบนั้น มูมูเธอไม่คิดจะพาเขามาแนะนำตัวบ้างหรอ เสี่ยวเจียวมู่ เอ๊ะ มันก็ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่ได้เห็นเสี่ยวเจินอีกแล้ว ฉันจะลองไปดู ถ้าฉันคิดไม่ผิดเขาต้องมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน นายมาหาฉันเพราะอะไรเหรอ เธอเห็นกระทู้แล้วใช่ไหม ที่ฉันมาในวันนี้ฉันก็แค่อยากรู้ว่าเธอกับผู้ชายในรูปเกี่ยวข้องกันยังไง นายก็เห็นมันจากโพสต์แล้วนี่ แล้วที่นายมาหาฉันเนี่ยมาในฐานะอะไรเหรอ เธอไม่กลัวเหรอ ตอนนี้ฉันก็ได้แสดงหลักฐานแล้ว ทีนี้เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหม เสี่ยวมู่ฉันชอบเธอจริงๆนะ แม้ว่าฉันจะทิ้งเธอไป เธอจะทำร้ายตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ นายดูละครน้ำเน่ามากไปหรือเปล่า ไม่ว่าฉันจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลย แล้วก็นายอย่าได้ลืมล่ะว่าแฟนในตอนนี้ของนายคือเจินเจียวเจียว ไม่ใช่ฉัน เสี่ยวมู่ที่ฉันโพสต์ไปมันก็เพื่ออยากจะเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ แล้วก็ตราบใดที่เธอรอฉัน ฉันจะกลับมาหาเธอแน่นอน เย็นไว้ เย็นไว้ ฉันต้องไม่หัวร้อนใส่ไอ้ผู้ชายพันนี้